สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่กับ Dream Land นะครับ ฟาร์มสองพี่น้องอีกเหมือนเดิม ก็วันนี้ดิมจะมารีวิวอโวคาโดครับ นี่อโวคาโด อ่าก็จะมีหลายสายพันธุ์นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะมี อ่าเดี๋ยวจะแนะนำให้ฟัง อันนี้อันแรกอันนี้ปีเตอร์สันนะครับ ปีเตอร์สันนะครับเพิ่งเพิ่งสุกยังไม่สุกมากนะครับกำลังดี ปีเตอร์สันอันนี้ พันธุ์เวียดนามนะครับศูนย์สามสี่ ตัวนี้อ่า ตัวนี้น่าจะไข่มุกดำครับ ไข่มุกดำ ตัวนี้พื้นเมืองครับ พื้นเมืองสีม่วง แล้วก็พื้นเมืองสีเขียวอ่อน แล้วก็พื้นเมืองสีเขียวเข้ม น่าจะน่าจะเริ่มสุกแหละ ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่า พันธุ์ไหนรสชาติเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับเสียงอึ่งเสียงรถนะครับ ก็ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวเริ่มแรกที่ ปีเตอร์สันนะฮะ เริ่มที่ปีเตอร์สันก่อนเลย เห็นนะครับปีเตอร์สันครับ ก็คือที่ ที่สั่งมากินเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก ก็ว่าจะปลูกแล้วครับ แต่ต้องมากินก่อนว่า จะปลูกพันธุ์ไหนดีอันนี้ปีเตอร์สันนะครับ เนื้อดีครับเนื้อดีมากเลย ตัวนี้ เรามาต่อที่ไข่มุกดำ นี่ ไข่มุกดำนี่ ไม่เคยไม่ค่อยได้ยินชื่อครับ น่าจะเป็นพันธุ์ใหม่นะ ลูกใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับ เป็นเกรด เอ แน่นอน ชุดนี้ ตัวนี้ ซื้อมาจากหลายสวนนะครับ ไม่ใช่สวนเดียวนะครับ ปึ๊บ โอ้โห ไข่มุกดำ สีเหลืองเข้มนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะลองผ่าทุกทุกทุกอันแล้วค่อยชิมทีเดียว เนาะ โอเค นี่ ใหญ่มากอันนี้พื้นเมืองสีเขียวนะครับ ตัวนี้ตัวไข่มุกดำกับพื้นเมืองสีเขียวเนี่ยมันจะอยู่ที่ปากช่องนะ จะอยู่ที่อีสานนะครับปลูกที่อีสานนะครับ โอ้นี่เปลือกบางมาก โอ้โอ้โอ้ ชิง อ่า อันนี้เม็ดใหญ่ แต่เนื้อก็โอเคเดี๋ยวดูก่อน เรื่อยๆว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้รีวิวรีวิวแบบสดๆเลยลงรถเมื่อกี้ ลงรถปุ๊บ มาเลย มาปโย ไปข้างบน อันนี้ฮะ ไปผู้เดียว อันนี้พื้นเมืองสีม่วงนะครับสีดำสุกสุกดำนะครับ ไหน ลูกใหญ่มากๆมีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับ ประมาณ ไซส์ประมาณ สามลูกโลสามลูกสี่ลูก ประมาณกี่ลูกอะ ประมาณ สามลูกครับ อันนี้สุกมากครับสุกมาก นี่ <laughs> เอาไว้ <coughs> ตัวนี้ พื้นเมือง พื้นเมืองสีเขียวเข้มนะครับ อ่าพี่เขาบอกว่าพื้นเมืองน่ะจะมีทั้งสุกม่วงแล้วก็ สุกเขียวนะครับตัวนี้เป็นเขียวเข้มเมื่อกี้เขียวอ่อนก็มี ก็ผ่าเลย เชิบ ปั๊บ โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ดูดี เนื้อสวยมาก เนื้อจะคล้ายๆปีเตอร์สันนะเดี๋ยวเราค่อยลองชิมนะ โอเค นี่ นี่เลย <laughs> มา มาถึงตัวต่อไปก็จะเป็น เอ ศูนย์ สาม สี่ สายพันธุ์เวียดนามนะครับตัวนี้ ตัวนี้เขาว่าเป็น สายพันธุ์ที่พื้นที่ราบนะครับ เขาว่าเป็นพันธุ์ที่มันเหนียวหนึบ มาดูว่าจะสมคำล่ำลือหรือเปล่า ชืบ ลูกใหญ่มากนะครับ ประมาณสามลูกครับโลสามสี่ลูกโลครับลูกใหญ่มาก ผมก็สั่งมาหลายโลอยู่นะครับ ก็จะสั่งมาเก็บเมล็ดด้วย กินแล้วก็เก็บเมล็ด แฟบโอ้ยนี่เนื้อดี เนื้อดีมาก ชัดไหม <laughs> อ่ะ มาทีนี้ ทีนี้เราจะมาลองชิมกันนะ เราจะมาลองชิมกัน นี่ มา เราจะเริ่มที่ จะเริ่มที่ปีเตอร์สันก่อน พันธุ์พื้นฐานก่อน อ้อลืมไปมีบัคคาเนียด้วยนะบัคคาเนียยังไม่สุกครับเดี๋ยวรออีกสักสามวันน่าจะสุก เดี๋ยวจะมารีวิวบัคคาเนียให้ให้ให้ชมกัน อันนี้ทำอย่างนี้เลย ปีเตอร์ ปีเตอร์สัน ชัดไหม โอ้นี่มันลอกเปลือกได้เลยนะ อืม โอ้อร่อย อร่อยมาก มัน ไม่ฉ่ำน้ำ เหนียว ออกหวานนิดๆโอ้ตัวนี้อร่อยมากครับ ปีเตอร์สันตัวนี้อร่อยครับ อร่อยมากเลย เยี่ยม มาดู ไข่มุกดำนะครับต่อไป เรามาดูไข่มุกดำ แฟบ ไข่มุกดำก็ปอกเปลือกได้นะครับเปลือกบางนะฮะ เปลือกบาง อืม ตัวนี้ มัน มันเข้ม มันเข้มๆเลยครับ ไอตัวไข่มุกดำเนี่ยมันเข้มๆเลย มัน มันเข้มเข้มเนื้อละเอียด เนื้อละเอียดเอียดเลยอะ ตัวนี้จะออกเนื้อ เนื้อใสๆนิดนึง อร่อย ตัวนี้ก็เนื้อละเอียด เข้มเข้มมันมันเข้มเข้มอะ มันเข้มเข้มเลยอะ อร่อย ความมันพอๆกัน อร่อย อร่อย ตัวนึงจะเป็นเนื้อเนียน ตัวนึงจะเป็นเนื้อ เนื้อทราย เนื้อ ทรายๆหน่อย อ่ะ มาดูที่พื้นเมือง พื้นเมืองสีเขียวนะฮะ พื้นเมืองสีเขียวกันเลย ลูกใหญ่มากตัวนี้ จะไล่ชิมไปเรื่อยๆ อ๋อไป ตัดใหญ่เกินไป เดี๋ยวจะอิ่ม ตัวนี้เปลือกบางมากๆ บางแบบเฉียบเลย อืม ตัวนี้จะออกหอมๆ จะมัน จะมันน้อยกว่าสองตัวแรกนิดนึง กินง่ายๆ กินกรุบๆ อารมณ์กรุบๆ ก็ไม่ ก็ไม่ได้กรุบมากหรอก ก็ ก็ ก็แค่แบบ เนื้อเหมือนมะละกอ เนื้อเหมือนมะละกอแต่ว่ามันมัน อ่ เนื้อเหมือนมะละกอแต่มันมันนะ มาดูตัวนี้ ตัว สีม่วง พื้นเมืองสีม่วง ตัวนี้สุกมากเลย สุกมากๆ ทุกตัวที่กินมายังไม่ไม่มีติดขมเลยนะครับไม่มีไม่มีการขมไม่มีอะไรเลยไม่มีติดขมแม้แต่ลูกเดียวที่ที่กินมาสามลูก เดี๋ยวมาดูตัวนี้ตัวนี้พื้นเมืองก็ลอกได้เหมือนกัน ตัวนี้หวาน เนื้อเนื้อไม่ได้มันมาก แล้วก็ ไม่ได้ฉ่ำมาก สไตล์มะละกอสุก แต่ว่าออกมันๆแล้วก็หวานหวานที่สุดเลยตัวนี้ ตัวนี้เนื้อเนื้อเนื้อแบบเดียวกันแต่ว่า ตัวนี้จะมัน แต่ตัวนี้จะออกหวานหวานหวานเลยนะแต่หอมหอมเหมือนกัน อร่อย เอ้ยตัวนี้อร่อย สำหรับคนชอบหวานนะครับมันเป็น มันอร่อย อร่อยนะ มา มาดูตัวนี้พื้นเมืองขีเขียวแก่ลูกกลมๆตัวนี้เนื้อมันสวยนะ เนื้อมันเหมือนปีเตอร์สันอะ ที่ว่าตอนผ่านะ ไม่รู้ว่าเขาเอาพันธุ์อะไรมาปลูกนะ แต่บอกว่าพื้นเมืองนะฮะพื้นเมือง มามาลองดู พันธุ์ที่ซื้อมาเนี่ยก็จะปอกเปลือกแบบนี้ได้เลยนะครับปอกเปลือกง่ายๆทุกพันธุ์ โอ้ย มัน มันกว่าปีเตอร์สัน เนื้อแห้ง มันมากๆอร่อย ก็คือคนที่ชอบแบบมันแบบ มันแบบยังไงอะ มันวัวตายควายล้มอะไรเงี้ยครับ <laughs> โอ้มันมันจริงๆครับมันมันแบบ อุ้ยมันมันมากๆเลยนะ มันแบบติดคอได้เลยอ่ะแบบกินเข้าไปปุ๊บมันกลืนยากเลยอะครับ มันแบบมันมันแล้วเนื้อมันเนียน เนื้อเนียนแล้วก็มัน สัมผัสทรายนิดๆอันนี้คือมันอย่างเดียวเลยนะมันมันไม่ได้ติดหวานนิดๆไอปีเตอร์สันเนี่ยมันยังติดหวานนิดๆปลายลิ้น แต่อันนี้มันแบบ มันแบบสุดๆเลยมันแบบมากๆเลยตัวนี้นะ ติดคอ มันมาก แล้วก็มีทุกพันธุ์เนี่ยจะมีกลิ่นอ่อนๆ แต่ว่า กลิ่นอ่อนๆตัวนี้จะกลิ่นแรงที่สุด ตัวอื่นจะกลิ่นอ่อนๆกลิ่นแรงก็หมายหมายถึงว่ามันหอมหอมมันหอมฉุนกว่าตัวอื่นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหม็นเขียวอะไรนะมันก็หอมดีนะ มาเรามากินจากเวียดนามกันเลย import เข้ามาเลยนะฮะตัวนี้ import มาเลย <laughs> มันติดคอครับ มันมันนะครับ มันแบบ <laughs> อารมณ์เดียวกันเลยกับตัวนี้ มันแบบติดคอเลยครับมันมันแบบ โอ้โห ใครที่ชอบแบบมันๆเลยนะครับ <laughs> อย่างนี้เลยครับอร่อย อร่อยครับอร่อย โอ้ สุดยอด แต่ตัวนี้จะมันมันแห้ง ตัวนี้จะออก ฉ่ำฉ่ำกว่าตัวนี้นิดนึง ตัวนี้แห้งเลยแห้งแห้งไปเลยครับแห้งผาดไปเลย ตัวนี้ยกให้เขาแบบความแห้งของเขาเนี่ยยกให้ตัวนี้เลย สุดยอดครับ ก็ เดี๋ยว ขอเรียงลำดับอีกรอบก่อน ไปชิมปีเตอร์สันอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้คือ มัน มันก็เลยมันจะบอกว่า พันธุ์ไหนอร่อยไม่ได้ครับ คือมันมันอร่อยทุกพันธุ์เลยตรงนี้ มีอยู่มีอยู่หกสายพันธุ์ตอนนี้ ก็คืออร่อยทุกพันธุ์แต่ว่า แต่ละพันธุ์เนี่ย เขาจะมีเอกลักษณ์เอกลักษณ์ประจำตัวของเขาครับ ก็ อย่าง อย่างมัน ใครชอบมันแบบติดคอมันแห้งๆเลยอ่ะ ก็คือสองตัวนี้ครับมันแบบมันสุดๆเลยนะ มันแบบ มันให้ติดคอไปเลยครับตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยมันแบบสะใจไปเลยอ่ะ เนี่ยสองตัวนี้ ก็คือจะเป็น ศูนย์สามสี่แล้วก็พื้นเมืองสีเขียวเข้มตัวนี้นะตัวนี้สีไอ้พื้นเมืองสีเขียวเข้มเนี่ยปลูกอยู่ปากช่องนะครับ ตัวนี้จากเวียดนามนะ ก็คือใครชอบสายมันเนี่ยสองตัวนี้ได้เลย ก็จะมา ดู สายหวานนะ สายแบบซอฟต์ๆไม่ต้องไม่ต้องเข้มข้นอะไรมากนะ สายแบบกินกินเรื่อยๆกินเพลินๆนะครับ นี่เลย พื้นเมืองสีม่วงแล้วก็พื้นเมืองสีเขียวอ่อน ไอ้นี่มันลูกใหญ่ประมาณสองลูกกิโลได้นะครับหรือว่าลูก หกเจ็ดขีดอ่ะเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยกินง่ายๆกินกินได้เรื่อยๆครับไม่ได้ ไม่ต้องมาแบบติดคอไม่ต้องอะไรเนื้อมันก็จะออก ฉ่ำนิดนึงคล้ายๆมะละกอสุกแต่ตัวนี้จะติดหวานหวานเยอะเลยนะตัวนี้หวานเลยนะหวานเลยแหละ นี่ อันนี้ออกมันๆแต่เนื้อกินง่ายๆกินสบายๆแต่ตัวนี้กินกินแรงเนี่ยกินแรงก็หมายถึงว่ามันหอมหอมเยอะตัวนี้ก็หอมอยู่หอมน้อยกว่าตัวนี้นิดนึง ก็ใครชอบแบบเบาๆนะครับสองตัวนี้เลยได้เลย ลูกใหญ่ด้วย นะ อันนี้คือปลูกอยู่ปากช่อง นะครับสองอันนี้ปลูกอยู่ปากช่องทั้งหมดเลย ก็ พิจารณาดู ส่วน สองอันนี้ <coughs> จะเป็นมันระดับปานกลาง ปานกลางแล้วก็ จะติดหวานปลายลิ้นนะครับสองตัวนี้ จะมันด้วยหวานด้วยติดหวานปลายลิ้นอร่อย ตัวนี้จะออกเข้มข้น ไข่อันนี้ไข่มุกดำนะครับ อันนี้ ปีเตอร์สัน เนื้อแห้ง สองตัวนี้ก็เนื้อแห้งนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเนื้อเนียนละเอียดกว่าตัวนี้ แต่ว่าก็อร่อย มาระดับปานกลาง ปานกลางที่มันเฉียดเฉียดสูงอะนะ แล้วก็มีติดหวานปลายลิ้นนิดนึง คืออร่อยนะครับ อร่อย อันนี้คืออะโวคาโดที่มีคุณภาพนะครับ คัดเกรดนะครับ เนี่ย เกรดค่อนข้างจะเกรดดี ตัวนี้ปีเตอร์สันตัวนี้เกรด เกรดดีครับ เกรด เกรด A ครับ เอาเกรด A มานะครับ มาลองดูครับ อยากกินอร่อยอร่อยเลย ก็เลยเอาแพงๆมา ตัวนี้ก็เกรดดี ตัวนี้ปลูกอยู่ปากช่องนะครับ ตัวนี้ อ่า พบพระนะครับ พบพระจังหวัดตาก นะครับ โอเค นี่ ก็ จบไปแล้วนะครับ กับการรีวิว อะโวคาโดหกสายพันธุ์นะครับหกชนิดนะครับ ที่ ที่มารีวิวนะครับ ก็ ชอบ ชอบทุกอัน แต่ว่ามันก็จะ รสชาติมันหลายแบบเนาะ ก็ตอนแรก ถ้าถ้าเราซื้ออ่ะ ถ้าเราซื้อเวลาเราซื้อมาเปรียบเทียบนะครับ ถ้าซื้อมาแค่ ทีละสายพันธุ์ทีละสายพันธุ์เงี้ย เวลามันกินไม่ไม่ใช่กินตอนเดียวกันเนี่ย ตอนที่กินพร้อมกันเนี่ย มันจะเปรียบเทียบไม่ได้ว่าตัวไหนอร่อยกว่า ว่าตัวไหนมันกว่า ตัวไหนหวานกว่า ตัวไหนกินเป็นไงอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพอซื้ออย่างเงี้ยหกสายพันธุ์อย่างเงี้ยครับ ก็เปรียบเทียบกันได้เลยว่า เออมันอร่อย จริงๆจะบอกบอกไม่ได้เลยแล้วว่ามัน อันไหนอร่อยกว่าอันไหนไม่อร่อยกว่า คือมันมันอร่อยคนละแบบ อารมณ์แบบทุเรียนนะครับ ทุเรียน เหมือนกับทุเรียนนะครับ จะบอกว่า พันธุ์นี้อร่อยกว่าพันธุ์นี้บอกไม่ได้นะ เพราะว่า มันคนละอารมณ์เหมือนกัน เวลากินคนละรสชาติกัน มันอยู่ที่ว่าใครชอบอะไร นะครับ ไออะโวคาโดเนี่ย มันก็จะอร่อยแบบมันๆนะครับ สไตล์มันๆเลยแหละ ใครชอบมันๆก็สไตล์มันๆได้เลย โดดไปมันๆก็จะเป็นพวกไอ เนี่ยพื้นเมืองสีเขียวหรือว่า เวียดนามครับ มันอย่างเดียวเลยรสรสอย่างอื่นไม่ค่อยมีมันโดดๆไปเลย ก็ เดี๋ยวอีกสักหน่อยจะมีรีวิว พิงเคอร์ตันแฮทแล้วก็ อะไรนะบัคคเนีย เขาบอกว่าแฮทอร่อยที่สุด ผมก็มองว่า สำหรับตัวเองนะครับ ผมว่ามันไม่น่าใช่แฮทอร่อยที่สุดหรอก มันอยู่ที่ว่าคนที่ตั้งว่ามันอร่อยที่สุดอ่ะเขาชอบแฮทหรือเปล่า อืมถ้าเขาชอบแฮทก็เขาก็ว่ามันอร่อยนั่นแหละ แต่ว่าอย่างอย่างผมเนี่ย ถ้าผมชอบใช่ไหม ถ้าผมชอบปีเตอร์สันอย่างเงี้ย เออ ผมก็ไม่ได้มองว่าแฮทมันอร่อยนะ มันก็ธรรมดา <laughs> เออนั่นแหละ มันบอกไม่ได้เนาะ ก็มารีวิวให้ดู ทั้งหมดเนี่ยไม่ขมนะครับไม่มีติดขมเป็นอะโวคาโดเก็บแก่เนื้อดี เป็นคัดเกรดหน่อยก็คือลดราคาก็จะแพงหน่อยครับ โลละร้อยร้อยกว่าบาท ถึงจะเป็นพันธรรมดาก็ หรือว่าร้อยก็เกือบร้อยครับ ประมาณนั้น ก็ไม่ได้ถูกนะครับ แต่ว่าเราอยากกินของดีๆเนาะก็เลยสั่งแบบดีๆมาเลย โอเควันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจ ในการถ่ายคลิป ลงในทุกๆสัปดาห์ <laughs> ก็คือตามอารมณ์แหละครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวจะมีคลิปต่างๆมาให้ชมนะครับหลังจากนี้มารีวิวแล้วปุ๊บ ก็จะเป็นการปลูกนะครับ แต่ว่าจะเป็นการปลูกด้วยเมล็ดนั่นแหละครับเป็นหลักเพราะว่าผมมันสายเมล็ดครับผมมันชอบทดลอง สายเมล็ดแหละครับ เลี้ยงง่ายสุด ก็ ตอนนี้ไม่คิดอะไรมากครับปลูก ให้เต็มนะครับพื้นที่ในสวน โอเคฝากติดตาม Dream Land ฟาร์มสองพี่น้องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>